สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการดูดวง ดูรายปี แต่ดูรายวัน อาจจะงงๆนะครับ ย้อนแย้ง ดูดวง รายปี แต่ดูให้ ทุกวัน อย่างเงี้ยถูกต้อง นะครับ อันนี้เป็นของท่านผู้ชมที่ส่งรายละเอียดมาใต้คอมเมนต์นะครับ ของคุณพี่เนี่ย เดี๋ยว ดูไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ ของคุณพี่และคนที่เกิด วันเดือนปีเกิดนี้นะครับ เกิดวันอังคารที่ 25 นะครับ กันยายน 2505 เกิดปีขาลนะครับ ปัจจุบันอายุ 57 ปี ย่าง 58 นะครับ กันยานี้เต็ม 58 พื้นดวงเนี่ย ราศีเนี่ย ของคุณพี่นะ ได้ราศี4ก็ยังถือว่าเป็น ราศีที่ลำบากอยู่นะครับ ราศี4เนี่ยก็ยังลำบากอยู่ แต่ในเรื่องการกินการอยู่ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์ โดยความหมายของเลข4เนี่ย ไปไหนก็แล้วแต่ก็มีคนให้กิน หาให้กินอะไรพวกเนี้ยคืออุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินนะครับ ไปไหนก็มีคนหาให้กิน แต่ยังลำบากอยู่ โดยพื้นดวง นะครับ ชีวิตประจำวัน ประจำปีอะไรเงี้ย ก็ถือว่าต้องสู้ชีวิตนะครับ ราศี4นะลำบากนะครับ แต่ว่าอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกิน พื้นดวงที่เห็นโดยทั่วไปเนี่ย เป็นคนกตัญญูนะครับ ตรงนี้ รักพ่อรักแม่นะ กตัญญู รักพ่อรักแม่มากนะครับ เป็นคนใจร้อนนะ เป็นคนใจร้อนด้วย แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับ เกรด11 พื้นดวงโดยทั่วไปเนี่ย จะโดนเบียดเบียนในเรื่องของเงินทอง จะโดนหยิบยืมเงินตลอด หนีไม่พ้นนะครับ จะมีคนประเภทนี้อยู่รอบตัว นะครับ ก็โดนประปรายครับ ถ้าให้ไปก็จะไม่ได้คืน แต่จะโดนเบียดเบียนตลอด เมื่อไหร่เรามีเขาก็จะมานะครับ คนประเภทนี้จะอยู่รอบตัวคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้ นะครับเนี่ย 7 7 2ตัวเนี่ย 7เนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับการหยิบยืมเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้ครับ แล้วไม่ได้คืน นะครับผม ช่วงที่ดีที่สุด ก็มีใน1รอบ12ปี ถ้าดีสุดเลยก็เป็น66นี่นะครับ รองลงมาก็เป็นช่วงอายุ60นะครับ66เนี่ย ได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ ได้รับข่าวดี คือมันถือว่าเป็นที่สุดของ ในช่วงชีวิต ในหนึ่งรอบนะครับสูงสุดในปีนั้นๆก็ประสบความสำเร็จนะครับได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่ ใครไม่มีลูกก็ได้รับข่าวดีอะไรพวกนี้เกี่ยวกับพวกสัตว์สี่ขาสัตว์สี่เท้าอะไรพวกนี้ครับ ก็หมายถึงคนด้วยเด็กด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็ได้รับสมบัติตกทอดอยู่แล้ว มาดูปีนี้ มาดูในส่วนของ ช่วง ที่ไม่ดีบ้าง ไม่ดีเนี่ยก็มี แต่คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ยจากที่ผมดูเนี่ย จะค่อนไปทางดี ถ้าไม่ดีก็จะอยู่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนะครับ ก็พอทำพอกินส่วนมากจะอยู่กลางๆพอทำพอกินไปเรื่อยๆนะครับช่วงที่ไม่ดีก็ดวงตกสุดๆเลยก็จะได้กับตัวเองจะเป็นช่วงอายุ60 64ตกดวงมรณะเกรด1นะครับตัวนี้ได้กับตัวเองอันนี้หนักสุดปีนี้ ก็ไปทำบุญถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับ เข้าวันเกิดหรือเดือนเกิดอะไรพวกนี้ แก้เคล็ดได้นะครับ เลือดตกเลยเลือดตกยางออกระวังประสบอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ครับ ก็แก้ประมาณนี้แก้ซะเพราะปีนั้นถ้ามันตก คือราศีเราอ่ะ มันเราถือว่าราศีต่ำอยู่แล้วถ้าตก ก็จะตก หนักกว่าคนทั่วไปคนอื่น นะครับยังไงก็ระวังในเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าเราก็มีเกรด9พวกพ่อคุณพ่อแม่อะไรเงี้ยมาช่วยแต่ก็ ให้ระวังไว้ดีกว่าเพราะปีนั้นนะถ้าตกมันก็ตกจริงๆนะครับ ที่ค่อนไปทางดีก็ส่วนมากถ้า ตกก็มี ไม่หนักมากอย่างนี้ก็คือตกช่วงอายุ6 67 68เนี่ย ก็ถือว่าลำบากปีนี้ ต้องทำบุญบ่อยๆเลยเยอะๆนะครับช่วงนี้มันจะติดกันอย่างเงี้ย เราก็เหมือนจมปักอยู่ จะแย่อยู่ช่วงนี้นะครับ2 ปีติดเนี่ย มาดูปีนี้57เนี่ยอยู่กลางๆปีเนี้ยปีที่แล้วยันปีเนี้ย ถึงกันยาเนี่ยอยู่กลางๆพอทำพอกินนะครับไม่ได้รวยได้จนไปเรื่อยๆแต่ ถ้าด้วยกราฟ ด้วยอายุแล้วเนี่ย58 59 60เนี่ยมันกำลังขึ้น กราฟกำลังขึ้นก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ดีอยู่แล้วครับถ้าเป็นพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยแม้ว่าปีนี้กับปีหน้าเนี่ยเราจะอยู่กลางๆแต่เราก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้ตกได้ต่ำอะไรคือไปเรื่อยๆ พอทำพอกิน แต่59ก็ดีถือว่าดีเลยมีโชคมีลาภก็เสี่ยงดวงเสี่ยงอะไรได้อะไรเงี้ย59 60เนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี นะครับช่วงกอบโกยนะ ปีหน้านี้นะครับที่จะถึงเนี่ย ดวงเราจะโดน หมายถึงว่า มันมีคนจ้องอยู่แล้วว่าดวงเนี่ยจะต้องโดน หยิบยืมเงิน ดวงจะโดนหยิบยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีคนเข้ามาประเภทเนี้ยอย่าให้หยิบยืมเงินมันจะไม่ได้คืน ถ้าโดยความหมายของตัวเลข เกรด7เนี้ย จะโดนหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าโดยพื้นดวงเนี่ยมันโดนคนประเภทนี้เบียดเบียนอยู่แล้วนะครับเนี่ย และจังหวะปีหน้ามันตกเกรด7พอดีเพราะฉะนั้น น่าจะมา อยู่ใกล้ๆตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ หนีไม่พ้นครับยังไงก็อย่าใจอ่อนให้เขาแล้วกันนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็มีให้ระวังช่วง64นะครับ แต่ช่วงนี้ก็อยู่กลางๆและกราฟกำลังขึ้นก็ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ปีหน้าก็ระวังคนมาเบียดเบียนแล้วกันนะครับน่าจะมีมา สรุปให้เลยแล้วกันนะครับคนเกิดวันอังคารที่25นะครับ อังคาร25กันยายน2505นะครับเกิดปีขาล ปัจจุบันอายุ57ปีย่าง58นะครับได้ราศี4เป็นราศี ที่ต่ำถือว่าเป็นราศีต่ำราศีที่ลำบากนะครับแต่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินจะไปไหนเราก็ไม่อดไม่อยากนะครับมีคนหาให้กินดวงจะโดนเบียดเบียนในเรื่องของการหยิบยืมเงินเอารัดเอาเปรียบนะครับหนีไม่พ้นคนประเภทนี้เป็นคน กตัญญู รักพ่อรักแม่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยนะครับมีปะปายเข้ามาเรื่องอารมณ์ทำอะไรก็อย่าเอาใจออกหน้าช่วง63เนี่ยจะตก อารมณ์ร้อนอะไรพวกนี้ครับก็ระวังด้วยช่วงที่ไม่ดีก็64นะครับตกดวงมรณะก็ ไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองซักแก้เคล็ดแล้วก็ ช่วง66เนี่ยจะดีที่สุดก็ทำอะไรเปิดกิจการหรือคิดจะทำอะไรก็ปีนี้ดีสุดได้รับเงินก้อนได้รับก้อนใหญ่นะครับ57กลางๆนะครับปีนี้58ก็กลางๆอยู่พอทำพอกินนะครับปีหน้า59 60ก็ดี เลยนะครับผม ก็โอเคครับคนรักคู่ครองก็ดูตามนี้แล้วกันนะครับเส้นเชื่อม ตามนี้นะครับ โอเคครับ